สวัสดีครับ
บางทีต้องกันไว้ก่อน
ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
เอารับพรด้วยกันรับพรด้วยกั
<coughs> แล้วก็พ่อแม่ทั้งหลาย
นเออมาสาธุ
ผมเดินทางมาฮอดวัดดอกบัว
เดี๋ยวค่อยใส่ถือไว้ถือไว้ถือไว้
<coughs> ตำบล
เออถือไว้เออ
บ้านเชียง
เอาและตอนนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะกับคุณโยมแม่สุกิตาภักดีรักและก็คุณโยมนางสาววารีคงสุขและก็คุณโยมศักดา
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นวัด วัดดอกบัววัด ที่สวยงามเนาะครับ ที่เพิ่นสร้างสวยงาม มีพิธีรีตองในการสร้าง
เผ่าเมฆพร้อมครอบครัวเนาะมาร่วมสมทบทุนในการเป็น่เจ้าภาพ
สวยงามมาก มีหนองน้ำบักใหญ มีปลาฝูงปลาพู้นน่ะ
บุญกฐินในการสมทบทุนบูรณะทาสีอุโบสถดอกบัวกลางน้ำไว้ด้วย
เอาว่านลง ปลากำลังกินเหยื่ออยู่ ยาบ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 อยู่ปลา
สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมครอบครัวก็ขออนุโมทนาสาธุสิ่งใดที่คณะคุณโยมแม่พร้อมกับทั้งครอบครัวและลูกหลาน
ครับ แล้วก็มีดอกบัวตั้งอยู่กลางน้ำก็เลยเอิ้นวัดดอกบัว มีสะพาน
ได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีเสียสละเกื้อกูลไว้ในวัดวาศาสนาก็ขอสิ่งนี้ได้เป็นพละกำลังเป็นนิมิตหมายมงคลเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นภายในชีวิตภายในจิตภายในใจภายในครอบครัวสิ่งใดที่ได้ปรารถนาแห่งคุณธรรมคุณงามความดีและนั้น
เชื่อมเข้าไปในดอกบัวสวยงามเดะพี่น้อง แล้วก็ สถานที่สร้างนี่สวยงาม เป็นการที่ว่าออกแบบ ที่สวยงาม ในสถาปนิกใหม่ก็แม่นเนาะครับ อันนี้ผมบอกโลดเนาะครับว่าเป็นวัด สร้างใหม่ <coughs> แต่ว่าก็บ่ใหม่ปานใดดอก
ค่อยผันซ้ำเร็จอย่าติดอย่าขัดอย่าข้องอย่าคาสุขภาพพลานามัยคุณโยมแม่ให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ครอบครัวลูกๆหลานๆวัดวาศาสนาต่อไปนานๆนะ
ก็หลายสิบปีแล้วหวา <coughs> บ่แม่นขี้ร้ายในการสร้าง สร้างแล้วทิวทัศน์ที่สวยงามมาก
โชคลาภวาสนาส่วนใดในครอบครัวก็ขอให้มันมันยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเถิ
นี่เจ้าอั่น
ดสาธุ
อั่นเพิ่นกำลังให้พร
คนนี้ชื่ออะไรครับนี่ ปนมมือลูกปนมมือ
เพิ่นกำลังให้พรอยู่ครับ
ปนมมือปนมมือสวยๆด้วยนิ้วชิดแบบหลวงตาหันมาทางนี้ลูกหันมาทางนี้
วัดดอกบัวมีพญานาค
คนไม่ดื้อนี่คนจะเรียนหนังสือเก่งคนไหว้สวยก็เรียนหนังสือเก่งไหนคุณแม่ลูก
ครับ นี่สะพานเข้าวัดดอกบัว
คุณแม่คนไหน
ครับ
คุณแม่คุณแม่ชี้ดีๆลูกคนไหน
เพิ่นก็สร้างได้งามเติบอยู่ที่ไปเบิ่งกลางน้ำ มีนก
อ่า
นกกระยางขาวบินเจิดเทิงฟ้าพู้น
เอาให้เธอตั้งใจเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกอย่าดื้อนะเป็นคนดีของคุณตาคุณพ่อคุณแม่คุณยายนะลูกเข้าใจไหม
เป็นหนองน้ำที่ใหญ่มากใสและปลาหลาย
เออให้จบสูงๆเป็นด็อกเตอร์เป็นเจ้าคนนายคนเป็นมหาเศรษฐีใจบุญนะอย่าลืมใส่ซองให้หลวงตานะ
น้ำก็บ่เสีย น้ำสวยขนาด
สาธุ
ถือว่าใช้ทุนมหาศาลนะพี่น้อง
ใส่ไปนะคุณยอมรองเท้าใส่เข้าไปได้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ
วัดดอกบัว
แม่เราโมทนาสาธุนะคุณโยมนะ
ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
มีแผ่นทองด้วยนะ แผ่นทองนะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งอารยธรรม
นะเข้าไปในโบสถ์อีก
อีกแหล่งหนึ่งของอำเภอหนองหานนะพี่น้อง
เอาและตอนนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะกับคุณโยมแม่สุกิตาภักดีรักเนาะและก็คุณโยมนางสาววารีคงสุขและก็คุณโยมศักดาเผ่าเมฆเนาะพร้อมครอบครัวเทพบุตรน้อยด้วยหนึ่งตนนะมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยสองร้อยสี่สิบบาทเนาะเห็นว่าถ้าเป็นมหาเศรษฐีใจบุญไปใส่ซองให้หลวง
นะครับ เป็นกุฏ ข้างน้ำเรียงรายอยู่ พี่น้องเบิ่ง สวยงามกุฏอยู่ข้างน้ำ กุฏอยู่ข้างน้ำสวยงาม แล้วก็นกกระยางขาว เหลียวไปไกลมันจับอยู่ อยู่ริมป่านอนริมป่ากับเกาะกลางน้ำนกกระยางขาว
ตอนเวลานั้นหลวงตาเขาคงไม่มีกิจการแล้ว
พู้นกระยางขาวพี่น้อง อยู่เกาะกลางน้ำ
เอาโมทนาสาธุกับคณะญาติธรรมด้วย
อันนี้เป็นสถานวัด
เวลาเห็นไม่ได้ก็
สถานที่ดอกบัวตั้งอยู่กลางน้ำ
ดีมาสถานที่แห่งนี้กันเนาะอย่างไรก็ขออนุโมทนาเนาะกับคณะญาติธรรมด้วยกับทุกท่านเนาะกับการที่ได้ทำใส่ไว้นะคุณโยมแม่ใส่เข้าไปเลยครับ
เข้ามาดูทางในพี่น้อง ทาง ทางในของดอกบัว
การด้วยครับมาเยี่ยมมาเยือนสถานที่วัดป่าดงไร่มีโอกาสอย่างไรก็มาพักมาก่อนในสถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับกับคณะคุณโยมพ่อคุณโยมด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะ
สิมี อืม สิมี จำลองภาพ ของพระพุทธรูปของ
เอาละในช่วงเย็นวันนี้ก็ใกล้ๆเวลา
พระอาจารย์ต่างๆไว้ในนี้นะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ
ก็ขออนุโมทนากับคณะญาติธรรมด้วยกันทุกท่านเนาะ
จำลองไว้ แล้วก็ภาพเขียนของพระพุทธเจ้า
เออคุณโยมคุณโยมคุณโยม
ครับอยู่ในห้องโถงของดอกบัวนี่
คุณโยมมานี่ก่อนเดี๋ยวไปลักไก่ข้างใน
นะพี่น้อง
คุยกันก่อน
สร้างนี่งามเติบอยู่พี่น้องเบิ่งครับ ครับ แล้วก็ลง ลงมาตอนใต้ มีฆ้องใหญ่พร้อมเดะพี่น้อง เสียงฆ้องใหญ่พี่น้อง
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจากโบสถ์แล้วออกมาจากโบสถ์ก็หารางวัลที่หนึ่งเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่หน้าโบสถ์นะในโบสถ์ไม่มีนะไม่มี
รอบอาณาเขตของเพิ่น
เอาแล้วตอนนี้ก็ขออนุโมทนานะในกับคณะญาติธรรมคณะคุณโยม
งาม งามเติบอยู่พี่น้อง งามหยดย้อย ถือว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามทิวทัศน์ของหนองน้ำและป่าไม้ สายน้ำ แล้วก็ธรรมชาติ ปลานก <coughs> พู้นพี่น้อง บ่ต่ำกว่า บ่ต่ำกว่าร้อยไร่ล่ะพี่น้องหนองน้ำหนองนี้ เป็นอุทยานไปในตัวเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง อุทยานในตัว อุทยานในตัวเลยล่ะเกิดขึ้น วัดดอกบัว แหล่งอารยธรรมใหม่เนาะครับ เหมาะสำหรับเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม
ร้อยบาท
ชม
ขออนุโมทนา
ความงาม
ปลัดสามโรจน์แก้วคำแสงนะพร้อมครอบครัวมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยอีกหนึ่งร้อยบาทและก็ขออนุโมทนาสาธุกับคณะญาติธรรมด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะ
ครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลาย
ขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขเจริญสิ่งใดที่ร่วม
ทุกคนก็เข้ามาเที่ยวดีดีดอก หลั่งเข้ามาเบิ่ง
ทำกันเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันขอสิ่งนั้นจงเป็นพละกำลังเป็นนิมิตหมายมงคลเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ